ทำไมมันขนไปขนมาเฮ้ยอย่าบอกนะมันมันยังหาที่ลงไม่ได้อะเฮ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงไดโนเสาร์หุ่นยนต์ซุ่มอยู่ตรงนั้นอุ้ยรถไฟบ๊อบปีศาจเสร็จแน่ไดโนเสาร์หุ่นยนต์รวมพลังจัดการมันเลยเสร็จแน่รถไฟบ๊อบปีศาจเย้พวกนั้นมันยังอยู่นี่นะจัดการมันเลยไททันอย่างนั้นแหละอุ้ย Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ นี่น้องๆ ช่วงนี้นะ ทันทันชอบมากเลยอะ Skibidi Toilet อะโดยเฉพาะ Cameraman ไททัน TV Man ไททัน Speaker Man ทันทันชอบมากเลยอะอุ้ยแล้วช่วงนี้นะฮีโร่พวกเนี้ยก็ช่วยเหลือพวกเราอย่างดีตลอดเลยอะทุกคนเฮ้ย
สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะทุกคนหนูทันทันเตรียมตัวปั่นจักรยานนะคะ
น
อุ้ยในตะกร้ารถจักรยานมีอะไรด้วยไหนดูดิ
มีอัปเกรดไททันคาร่าแมน
อุ้ย ไททัน Cameraman อัปเกรดค่ะทุกคน ว้าว สุดยอดไปเลย
นี่ สามารถเอาเป็นปืนได้ตรงนี้
อุ้ย น่ารักอะ่ะอุ้ยแต่ตอนเนี้ยแม่ได้ยินเหมือนเสียง ที วี Man หรือ Cameraman อยู่แถวนี้แหละทัน ได้ยินปะเฮ้ยอย่าบอกนะมันตามหาพวกมันน่ะทันเอาพวกมันมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะเฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม เวลา Cameraman ออกออกมาแบบตามหาอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่ๆเลยอะแม่ว่าต้องมีแน่ๆ
แม่ดูนู่นสิ
เฮ้ยนั่นมันรถอะไรอะเหมือนรถขนอะไรอยู่บนหลังรถบรรทุกแล้วมีอะไรอยู่ข้างบนด้วยอะทันเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยดูสิดูสินู่นไงนู่นไงมาแล้วรถบรรทุกแล้วก็มีอะไรแบบดำๆอยู่บนข้างหลังด้วยอะเฮ้ยบรรทุกอะไรไปเนี่ยผิดปกติทำไมไม่เอาใส่ไปในถังเฮ้ยอะไรอะอุ้ยชูชูเช้าหน่อยแน่ชูชูเช้าเป็นตัวบงการเหรอเนี่ยอุ้ยคุมมาอย่างดีเลยนะเฮ้ยนี่ไงน่าจะเป็นสาเหตุที่พวกเหล่า Cameraman ออกตามหาแม่ว่าต้องใช่แน่ๆเลยอะ ไอ้ทันเฮ้ยมันมานู่นแล้วว่ะทันเฮ้ยทำยังไงดีทำไงดีเฮ้ยนู่นอะไรอะ เฮ้ยทำไมมันขนไปขนมาเฮ้ยอย่าบอกนะมันมันยังหาที่ลงไม่ได้อะอย่าบอกนะว่ามันจะเอาไปแอบมันต้องเป็นอะไรที่สำคัญลึกลับน่าสนใจแน่เลยอะทุกคนอะไรอะ
แม่อยู่นู่น
เฮ้ยแย่แล้วนั่นอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ดูสิชูชูชาวเอ้าแล้วที่อยู่บนหลังนั้นไปไหนแล้ววะเฮ้ยถุงดำๆที่อยู่บนหลังหลังรถบรรทุกหายไปแล้ววะทุกคนเฮ้ยแล้วมีรถไฟรถไฟบ๊อบปีศาจมาด้วยนั่นไง รถไฟบ๊อบปีศาจมันแอบให้รถไฟบ๊อบปีศาจขนไปแล้ววะทุกคนเฮ้ย
เอ๊ะดูนู่นมีไดโนเสาร์ด้วย
เฮ้ยมีไดโนเสาร์หุ่นยนต์ด้วยไดโนเสาร์หุ่นยนต์มาช่วยเราเย้ ดูสิดูสิรถไฟบ๊อบปีศาจมันขนไปแล้วไดโนเสาร์หุ่นยนต์มันไปแล้วนะจัดการมันเลยอุ้ยนั่นไงนั่นไงไดโนเสาร์หุ่นยนต์ซุ่มอยู่ตรงนั้นอุ้ยรถไฟบ๊อบปีศาจเสร็จแน่ไดโนเสาร์หุ่นยนต์รวมพลังจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละสุดยอดเสร็จแน่รถไฟบ๊อบปีศาจเย้ ว้าวเย้สำเร็จสุดยอดเลยอะไดโนเสาร์หุ่นยนต์ยิงตุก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 ระเบิดตุ้งอุ้ยว่าแต่ถุงสีดำมันลอยไปนู่นแล้วอะทำยังไงดีอะโอ้ยอุ้ยอุ้ยดูสิมีไททันสปีกเกอร์แมนมาช่วยเราแล้วเย้ อุ้ยอุ้ยลอยไปแล้วไททันสปีกเกอร์แมนเย้สุดยอดรับได้สำเร็จสุดยอดไปเลยอุ้ย เก่งมากเฮ้ยแล้วทำไงดีล่ะพวกนั้นมันยังอยู่นี่นาถึงแม้จะรับสำเร็จแต่พวกชูชูชาวมันยังอยู่ทำไงดีอะทุกคน เฮ้ยท่านดูดิไททันคาเมล่าแมนมาช่วยเราแล้วเย้สุดยอดไปเลยอย่างชอบเลยอะตัวเนี้ย อุ้ยอย่างเท่อะจัดการมันเลยไททันอย่างนั้นแหละอุ้ยเสร็จแน่เย้ เย้สำเร็จสุดยอดไปเลยท่านอุ้ยลอยมานู่นแล้วลอยมานู่นแล้วอุ้ยทันทันเตรียมรับเตรียมรับมันลอยมาแล้วลอยมาแล้วอุ้ยไม่ใช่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 นู่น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 ไททันสปีกเกอร์แมนรับไปแล้วอุ้ย โอ้สุดยอดเป็นการร่วมมือกันอย่างดีเลยอะไททันคาเมล่าแมนไททันสปีกเกอร์แมนสุดยอดดูดิดิโอ้ยมีความสุขเต้นกันใหญ่เลยอะสุดยอดไปเลยหุยหุยนั่นอะไรอะอุโมงค์หุยอุโมงค์ด้วยอะ เฮ้ยทัน
มีก็ไปให้เรา
เฮ้ยไททันสปีกเกอร์แมนส่งแบบวะโลอุโมงค์กาดมาให้เราเลยอะทันไปเอาเร็ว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  อุ้ยนั่นไงนั่นไงไททันสปีกเกอร์แมนกำลังจะส่งมันออกมาทางอุโมงค์แล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทัน warp มาแล้ว warp มาแล้วนั่นไงนั่นไงมาแล้ว อุ้ยอุ้ยหล่นมาแล้วท่านอุ้ยอุ้ยท่านดาวมาเร็วอุ้ยอุ้ย โอ้กองใหญ่มากเลยอะโอ้มีหน้าละถึงใช้รถบรรทุกโอ้ยทันทันไปเราไปดูกันเราไปดูกันเราไปดูกันมีอะไรดูเร็ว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  ดูสิพวกเหล่าฮีโร่เต้นดีใจกันใหญ่เลยที่ของถึงมือทันทันอย่างสำเร็จอะอุ้ยสุดยอดไปเลยใจดีมากเลยอะเหล่าฮีโร่ โอ้ยแกะเลยแกะเลยท่านแกะเลยอุ้ยแม่อยากรู้มากเลยอะมีอะไรอุ้ยคราวนี้กล่องใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกอะสุดยอดไปเลยอะ โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วแกะเลยแกะเลยแกะเลยเฮ้ยอะไรอะไร
เพราะแป้งอ่ะ
อุ้ยดูสิดูสิอุ้ยโอ้โห
กีบิดี้ทอยเล็ตด้วย
อุ้ยจริงด้วยเฮ้ยสุดยอดเลยอะโอ้
นี่ไงแม่เกะได้
อุ้ยอุ้ยแกะแล้วแกะแล้วแกะแล้ว
เกะได้
อุ้ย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 ตื่นเต้นไปด้วยตื่นเต้นไปด้วย แม่ตื่นเต้นตาม
ร้อนด้วย
โอ้ยไหนดูสิดูสิแทมแทมโอ้ สุดยอดเลยทัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ดูข้างหลัง
เฮ้ยทุกคน
นี่
อุ้ยสุดยอดไปเลยขอบคุณมากนะ อุ้ยไททันคาเมราไททันคาเมราแมนขอบคุณมากอุ้ยสุดยอดเลยอะ
เกะนี่เป็นตัว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยี่สิบสอง
อุ้ย
เซนมิเซนติเมตร
อุ้ยสุดยอดมากเลยตัวใหญ่ด้วยอะ โอ้โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะเดี๋ยวน้องทันทันต่อสำเร็จแล้ว มาดูกันนะว่าเป็นแบบไหนนะโอเค อย่าลืมกดติดตามนะจะได้รู้ว่าออกมาหน้าตาแบบไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ยทันอยากต่อแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ สุดยอดไปเลยโอ้ยมีตัวเล็กด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคนมีทั้งตัวใหญ่มีทั้งตัวเล็กโอ้ย G-Man ด้วยโอ้ไททันสปิเกอร์แมนคาเมล่าแมนอุ้ยเฮ้ยเท่อะ
ดีสุดครับหน้าแมน
กดติดตามไว้นะน้องๆใครยังไม่ได้กดติดตาม
ทีวีแมนก็มี
อู้ น้องๆจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่แม่ซื้อให้ทันน่ะก็คือเป็นวันเกิดของทันนะนะวันเกิดของน้องทันทันก็คือวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองแม่ถามว่าทันอยากได้อะไรทันบอกว่าอยากได้ พวก Skibidi พวก TV Man ไททันคาเมล่าแมนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยจัดให้เลยนะทันชอบมากเลยทุกคนตอนนี้เราก็ไปเลี้ยง birthday ให้กับทันทันนะทันชอบมากเลยดูดิกินใหญ่เลยไอติมไอติมบอกไอติมโอ้โหเยลลี่เยลลี่โอ้งำโอ้ยอร่อยค่ะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามพวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลัง birthday ของทันทันแล้วกันเนาะแล้วก็มาดูว่าทันได้อะไรเป็นของขวัญ birthday เนาะก็คืออย่างที่เห็นนะคะเมื่อกี้นั่นเองนะคะเอ้าดูดูทันทันป้อนน้องป้อนเพื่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 อนอืมสุดยอดอย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายหรือทันจะเอาเยลลี่กินอ้าวงำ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 บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะ